อืมมันยืดค่ะทุกคน ทุกคนมันไม่ใช่ในรูปอ่ะมันมีลิงแล้วก็มีกล้วยดิวเข้าใจแล้ว สวัสดีค่ะพบกับช่องคลั่งขนมแล้วนะคะ วันนี้ดิวจะมารีวิว เยลลี่ว่าด้วยเรื่องกล้วยๆค่ะทุกคน นี่นะคะดิวก็ไปเจอในอ่า Facebook นะคะ มันจะมีเยลลี่ของเกาหลีนะคะ เป็นเยลลี่ลิงค่ะทุกคน แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเยลลี่กล้วยค่ะทุกคน ดิวถึงบอกวันนี้ดิวจะมารีวิวเรื่องกล้วยกล้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราขอลองที่ซองใหญ่กันก่อนเลยดีกว่านะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของ Trolli นะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ อันนี้เขาผลิตที่สเปนนะคะ แต่ว่ามันมีติดสติกเกอร์เกาหลีด้วยเลยคิดว่าร้านที่นำเข้ามาน่าจะเป็นนำเข้าจากเกาหลีต่ออีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นไซส์หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ราคาอยู่ที่ซองละ แปดสิบบาทค่ะทุกคน ก็เขาเขียนว่า Trolli Candy Bananas นะคะ ก็คือเป็นเยลลี่กล้วยนั่นเอง งั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย อ๋อ เขามีป้ายเขียนด้วย เขียนว่า gluten gluten free นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลย ซองแกะง่ายมาก คนหอมกลิ่นกล้วยมาก คือแว็บแรกที่ฉีกซองปักออกมาคือแบบกลิ่นกล้วยแบบเตะจมูกสุดๆเลยอะ แล้วเยลลี่มันเป็นรูปอย่างนี้ทุกคน มันเป็นรูป เป็นรูปกล้วยแบบนี้เลย เป็นชิ้นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความยืดก่อนนะคะว่ามันยืดไหม อืม มันยืดค่ะทุกคน แต่ว่ามันจะยืดแบบหนึบๆนิดนึง มันจะไม่ใช่ยืดแบบนิ่มๆนะคะทุกคน เนี่ย มันจะดูดึงๆนิดนึง เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย อืม ทุกคนอร่อยค่ะ แต่ว่าเยลลี่มันจะเป็นแบบหนืดๆนิดนึง คือเวลาเคี้ยวปุ๊บอะ มันจะไม่ใช่นิ่มๆเลยนะทุกคน มันเป็นแนวแบบสู้ฟันเรานิดนึงอะ อืม เดี๋ยวขอลองอีกชิ้นหนึ่งจะได้รู้รส มันเป็นลูกกล้วย มันหอมมากๆเลย อืม อืม หอมจริงๆทุกคน แล้วก็ได้กลิ่นกล้วย แต่ว่าที่รู้สึกก็คือว่ากลิ่นกล้วยมันชัดนะคะทุกคน เวลาดมที่บอกว่าจากซองชัด แต่พอเวลาเคี้ยวจริงๆแล้วอะ รสกล้วยมันไม่ออก เวลาเคี้ยวปุ๊บรสกล้วยมันไม่ออก มันเป็นแค่กลิ่นมันชัดอย่างเดียวค่ะทุกคน อืม แต่โดยรวมก็คืออร่อย แต่รู้สึกว่าเม็ดน้ำตาลที่อยู่บนซองอะทุกคน เม็ดมันค่อนข้างเม็ดใหญ่ เวลาเคี้ยวอะมันเลยเหมือนมี ความเป็นเม็ดเกล็ดน้ำตาลชัดอยู่เหมือนกันค่ะ โอเค เราไปต่อกันเลยนะคะ ที่อันถัดไปนั่นก็คือ เยลลี่น้องลิงค่ะทุกคน เยลลี่น้องลิงอันเนี้ยก็มาจากเกาหลีเลยนะคะทุกคน สี่สิบห้ากรัม สี่สิบห้าบาทค่ะ ตกกรัมละหนึ่งบาท เขาเขียนว่า Monkey Nana เลยไม่รู้ว่าลิงตัวนี้น้องเขาชื่อนานะหรือเปล่านะคะทุกคน อ๋อ ของแบรนด์ Orion อ่า แบรนด์นี้เป็นแบรนด์เกาหลีดังนะคะ มีพวกบิสกิตอะไรดังๆเยอะเลย อืม อ๋อ แล้วเขาก็จะมีรูปเขียนเลยว่าแบ่งเป็นสามตอนนะคะ ตอนหัว ตอนลำตัว แล้วก็ตอนหาง เขาไม่ได้บอกว่ารสอะไร แต่ว่าตรงหัวเขาเขียนชัดเลยว่ามันเป็นรสกล้วยนะคะ แต่ส่วนตัวกับหางเขาไม่ได้ชี้ แล้วเราก็อ่านไม่ออกว่ามันคืออธิบายว่าอะไรบ้าง แต่เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สี่สิบห้ากรัม สี่สิบห้าบาทเนี่ย ข้างในนะคะจะได้ลิงกี่ตัวค่ะทุกคน เรามานับพร้อมกันเลยนะคะ ตัวที่หนึ่ง ทุกคนมันไม่ใช่ในรูปอ่ะ มันมีลิงแล้วก็มีกล้วยดิวเข้าใจแล้ว มันมีทั้งลิงมีทั้งกล้วย มีกล้วยด้วยหนึ่งชิ้น กล้วยด้วยสองชิ้น กล้วยด้วยสามชิ้น ลิงตัวที่สอง แล้วก็ลิงตัวที่สาม อ๋อ มีกล้วยทั้งหมดห้าชิ้นกับลิง นี่ค่ะ กล้วยทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ แบบนี้ กับลิงสามตัวค่ะทุกคน แล้วเนี่ยนะคะ ใน ในเน็ตนะ เขาจะทำกันแบบนี้ เอาน้องลิงห้อยแบบนี้เลย ห้อยดองแดงดองแดงแบบนี้ ซึ่งมันก็ห้อยอยู่ด้วยนะทุกคน เหมือนกับว่าน้องลิงกำลังโหนอยู่ <laughs> โอเค เราขอชิมกล้วยก่อนนะ เพราะเรายังจำความรู้สึกของเยลลี่กล้วยรอบไอซองก่อนหน้านี้ได้อยู่ ดูถึงความนุ่มนะคะ โอ้ทุกคน อันนี้ยืด ยืดแต่ว่ามันขาด ดึงแล้วขาดแบบนี้ ทุกคน อันนี้กลับกัน กลิ่นไม่ออก รสออก แต่อันที่แล้วกลิ่นออก แต่พอเคี้ยวรสกล้วยไม่ออก แต่อันเนี้ยกลิ่นกล้วยไม่มีเลยทุกคน เหมือนเป็นกลิ่นพวกกลิ่นแว็กซ์ที่มันโคตไอตัวเยลลี่นี้เฉยๆ แล้วเขาเคี้ยวปุ๊บอะกลิ่นกล้วยมันออก โอเค เรามาลองดูน้องลิงกัน น้องลิงก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาแบบนี้เลย เรามาชิมที่หางกันก่อนนะคะทุกคน ดิวว่าหางมันเป็นรสสตรอเบอรี่ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ ลำตัวนะคะ มันจะเป็นตัวตัวสีชมพู แล้วก็เป็นลำตัวสีเหลือง ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ น่าจะเอาตรงหางเมื่อกี้ที่เป็นใสๆก็มาเป็นลำตัวด้วยเหมือนกัน เราชิมลำตัวนะคะ เราว่าสตรอเบอรี่หมดเลย สตรอเบอรี่หมดเลยทุกคน เดี๋ยวขอชิมเหลืองนี่ก่อน กล้วย โอเคทุกคน ในหนึ่งตัวเนี่ยนะคะ หางจะเป็นสตรอเบอรี่ ลำตัวจะเป็นสตรอเบอรี่ ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังแบบนี้ ส่วนหัวน้องเขาสีเหลืองอ่ะ มันจะเป็นรสกล้วย เหมือนกับกล้วยมันอย่างนี้เลย ก็ เดี๋ยวขอชิมอีกรอบเพื่อความชัวร์ อืม สตรอเบอรี่ ถามว่าอร่อยไหม ก็เหมือนเยลลี่ทั่วไป หอมๆ รสชาติดึงๆ อืม ก็อร่อยดีค่ะ เคี้ยวง่าย แล้วก็ไม่ ไม่สู้ฟันเหมือนอันนี้ อืม โอเค จบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิวเรื่องกล้วยๆของดิว วันนี้ก็เท่ากับว่า สองซองเนี่ย ดิวได้ดิมได้ชิมกล้วยสองแบบ กล้วยแบบนี้นะคะ กับกล้วยแบบนี้ ซึ่งถามว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน ชอบแบบนี้มากกว่า เพราะว่ากลิ่นมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าอันนี้ แต่ว่ารสชาติมันเคี้ยวง่ายกว่า อันนี้มันเหมือนกับสู้ฟันเกินไป แล้วเหมือนมันทำให้เราอะต้องใช้ความพยายามในการเคี้ยวเยอะหน่อย ส่วนน้องลิงอันนี้ ก็อร่อยดี มันเป็นเหมือนสตอกับกล้วย ก็สนุกด้วย เนี่ย โอเค ดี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  ไปแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ดิวขอไปปั่นลิงเล่นก่อน บ๊ายบาย อ๋อ อย่าลืม subscribe และสั่นกระดิ่ง กิ้ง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 ให้ดิวด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปดิวกันด้วยนะ บ๊ายบาย